บัดนี้เป็นครั้งที่5้ตรงกับวันที่2มกราคมพศสองพนายหกสิบเกข้าพเจ้านายมังแจกัลภาพรหัส220ขอเพียงวาจาสาธยายปุถุชนสวัสดิเป็นคนรับบุญชาธรรมบูชาสังฆำบุชาและเป็นอัาชียวูชาแด่องค์พระความปฏิเสธเจ้าองค์หลวงปู่กัมเรนลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ทีลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาทินนามนี้ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ สองนบคุณพระรฤาษีครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายขอจงบันดาลให้จิของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดถวายมนต์ต่อไปบมื่อสวดจงนุมเทวดาสมัญตาจักรวาลเลวาตาขัดจันทุเทวดาจะตามมาโมนีลาสัตสมตูนตูนตอกโมผดมงเกกายกรรมจะรู้ไปขี้ฤสีกาลัตเตจันตลิเคมิมาเนทีเปรัสเตคาเมตาลุตาลุว่าละขาหาเนเกหาวัตุมีเกเติบุมมาจยัน เตวาชลอสารวิสาเมยักข้าการท้าพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนาคาตาโวเมสุนาโตธรรมะสุนนะกะโรยามะตานตาธรรมะสุนนะกะโรยามะตานตาธรรมะสุนนะกะโรยามะตานตาบทสวดนมังการสิทธิคาถานโมตัสสะภะกัโตลาหัสโสมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตลาหัสโสมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตลาหัสโสมาสัมพุทธัสสะบทสวดสจกิริยาคาถานาติเมย์นังอังยังพุทโธเมธานังวะลังอิเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุจูสัพพะตานาติเมย์นังอังยังธรรมโมเมธา ธรมโภเมตานังรอลังเหตุเทนะสัจจวัตเตนะโสทิเมหตุสัพปะทานติเมเถนังอันยังสัมโภเมตานังรอลังเหตุเทนะสัจจวัตเตนะโสทิเมหตุสัพปะทาเบิดสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพะอานินางบุเรตวะปรมิตาปะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเตนะ อาหอนตูสัพูปัตถวามหากรุณีโกนาโทอิตายะสัพพะปานิณังบุเดตวาปรมีสัพปะปโตสัมโพดิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเจนะมาหอนตุสัพพูปัตถวามหากรุณีโกนาโทสุขายะสัพพะปานิณังบุเดตวาปรมีสัพปะปโตสัมโพดิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเจนะมาหอนตุสัพพูปัตถวา มัดโซดมหาสมัยโซดเอวาเมสุต the ังเอกังสมัยยามพระกวาสเกตุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวันในมหาสาปิโกสังเกนะทัดติงปัจจมาเตหิปิโุสังเกหิสเปหิวะลาหนเตหิะละหิจะโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนาทันนิปริกาหุนติอกกวาตจนทศนาเยปิโุสังการจาโสโจรตุนาตุนาวาสกายิกานังเอวานังเอตโสโธสิอาจังโคพระกวาสเกตุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวันในมหาตาปิโกสังเกนะทัดติงปัจจมาเตหิปิโุสังเกหิสเปหิวะลาหนเตหิะละหิจะโลกาตาตุหิ เทวตายะปะยิเยนะสันนิปะทาหะเตภะคะวาสัทธะนาเยปิคุสังกันจะงาลนยันโนนามะยัมปิเยนะภะคะวาเตโลกะสังฆะเมยัมมะวะสังขะเมตวาภะคะวาสัทธิเกปัจเจกะคถาภาสะเยยัมมะเตยะโกตาเทวดาสุยะถาปินมะภะระวะปุริโสโสสัมมาจิตตังวาอาหังประสาเลยปะสาลิตังวาภาหังสัมมิจเฉยะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุเฉเวสุอันตระหิตาภะคะวะโตปุระโทปาตุระหังตุอะกโวตาเทวดาภะคะวันตัง อาภิดวะเดระวะอะกะมันตังอัตตังสุเอกามันตังติตาโพเเอกาเทวตาภะวโตสันติกเเมังกาตังอภัสีิมาสมัยโยปวันดาสมิงเทวกายาสมาขตะอะตัมหายมังธรรมสมัยังมทักสิทักิตาเอกเยวะอภลาจิตสังสันติอตัภัลาเทวตาภะวโตสันติกเเมังกาตังอภัสริตตังเปโวสมาหังสุจิตังอัตโนหูจูกรมังกังสุตาลติกาเนตานิกาเนตะวาอินทะลิยาละกันติปันธิตาติ တကောဗလာတိဝတ္တာဘဂဝတောသံတိကေယိမံခာတံမပါစေတဝါခီလံေတဝါဗလိခံကိသက်တိလံမောဟဇမမေသာတေဇလံစီဒာဝိမလာဇကုမတာသုတန္တာသုစုလာကာတိအသကောဗလာတိဝတ္တာဘဂဝတောသံတိကေယိမံခာသံအာဘယစေရေကေဒီပုတံသန္တံခတာသေနတေခမိသံတိအာဘယภูมิဘာဟယမန္တံသိဟံသေဝကာယာနံပါရိဘူလေသံတိတေတကောဘဂဝါဘိကဝမံတေခေရေဘူရေနာဘိကဝေသစ္စာသုလောကသာသု သော대와다가니베다호대다라가다강가사야비고삼판자예비데디거웨야네둥아데마타나간한도삼마삼붓다대람비 Bhagava Dana 겔라라마예와세와타타니베리다에수저야타비마항에달히예비데비고웨바비산디아나카타아나카타마타나간한도삼마삼붓다대람비 Bhagava Dana 에다라마예와세와타타니베리다바비산티저야타비마항에달히아제위미비고웨디바가야나나마 เนกิยตตาสมิภิกขเวเสโรกายานังนามานิเทเสสะสมิภิกขเวเสโรกายานังนามานิตังโสนาธาสาสุขังมนาเสกโรสาอาเสยามิติเอวันภันเตติโกเตวีโกภควตูปัจจโสโสสุภควาเตเอตถะทะโวจะสีโลกมโนตะสามียะตะบุมมาสะสิตาเจสีตากิเลฆะพลังปะเหตัสสะตะมาอิทาปูตูสีหังวาสะลิณะอโลมังสา ေသာံဘုနောဩသာသမဏသာသာဝိပ္ပသာနမဏသာမိနာအိညာပဉ္စသရေတဘာဝမေကပိလောတဝေသောမနရေသာတာသံငေကံနေရတဲ့တေဝကံရာပိကန္တသမိရှနာသာပိကဘောတေကြတပမကလုံးသတဝါဘုသ္သသတနာံတေရံပတုလရူယာနံဟမနုသနာသတနာံအဘေကေသဒမ္မထဘုံသာအကံအသာသတရင်းပသာငေကေသာနာနံငမလုသာနာမတ္တုံ อภยเกณานตมาตักกุ่าสบาพุทธตาุตัะิญญว่าคิวาจักุมารตมันสาาเกนนะแตเทวกายาพิกตเตวิชาสภิบวยเยวหังยตมีอิรินิุปโสสัตตะสัตตสหัสาวยขาคุมมากระิวาทวอิทิมันโตชมันโตวันมันโตเยนโมมานาวิกมุงสัมิงว่นางชาหัมาว่ายขานตวันีอิทิมันโตช่มันโตวันมันโตเยนโมมานาุง สหตาผีลานีลสายคนตวันนโนอิทิมันตเชื่อมันตวันน้มันโตใสนโอมนาิกาบุญิงนางสงวนงอิจเจโตลาสตาหัสตยคานาตวันนิโนอิทมันตชุิมันตวันน้มันโตใสนโมุมนาิกามุญิงนางสมธงวงเิเตายนตวันนโนอทิมันเช่มันวันน้มันใส่เนมนามิกาบุญินางสมธิงยจ่าิปรสเวเเะรเวางะคาไป บิโลลชโก้ทาษมิงวนังบุริมันจะทีจังละชาสาลาทสภาษสติอันทัาณงที่ปติมาะชาสโปุตรปเตาสบาวมนชนะมะบาอิทธิมันจะช่วมันวัน้มันจะยิ่โนมทัมมานาภิกามุงินาสมัิงว่นังาวนาจะีจังละชาวิริรุปะสตนธานางที่ปติมาะชาสโปุตปเตสบาวมนนะมะมบาอิทธิมันจะชมันจะวัน้มันจะยิโมสัมมนาภิกามุงิงนาสมัทิงว่านงุตรมันจาท ปุตตภตาสาภาวนทานะมามาภาลอิิมันเถสุวมันตวันะมัโยนมโมธนาิกามุิสมิง่นงุตรังจิตสังสารุเบโลตัปสติากานางที่ปติมหลมหาายสติโุตตีาวนมมาภาัอิมันเสุมันตวันมัโยนมโมธนาิกามุงิสมิงนางบุรีมาทีสังสตาลโตอักขิเนนะวิระโกิเมนะวิรโคโกเบโลตะลังทีสังจะตระเลยใจมาฮาธรรมนตายจะิระเลยสะฆาสันทะะ อยาุเตนทเบเตนวิปูจาวิปูสหาจันทโนวามาเสโตจกิโมันทนิมันทจาปานาโทปนโยจาเทวทโตย่เลจิตาเทโนจกันทับพนโรราชนโพอาคูเป็นจากสิโคเจเจวะติมบโลสุริยวัดจ้ายเจตัราชโนันทัาสหะลาชูพิโมทมนาพิกามุพิกุนังสัมิงวณัง အကုနာဘသာနာခဝေသာလာသဟံတစ္စကံသမ္ပန္နသသတလာအခုပါယခာသာယတိဘိညမုနာသတလာကံအခုနာခယသတိနဣလဝဏမဟာနာကိုရောဘခာသမိ၄ဝဏငိယနာခာလာစေသဟသာဟံလံတိဘာတိချာအကိဘိသောသအကုေဟံယသသေဝနမစ္စအတ္တတိပါသိတ္တာ ਸੁ ပန္နိတေသာနာမံအဖယန္တခာနာခာလာစနမတိ ਸੁ ပန္နိ ตุบันาตโตเทมมะมะกาเสพุตโตสันหาหิวะจ a หิวปาหิยันตานาคาตุบันนาสาลามากาสสพุทธังคิจาวาสิราหะเตนะอมุตังโสลาสิตาภาตะโลวาสาวาเทเตอิตธิมันโตยะสสิโนกัละกัญชามหาพิสามาโสลาทานาเวขาสะเวไตรจิตเตสุจิตจะภาหาลาโทนโมจิสหะสัสนจะปะทธิปุตานังสัพเพเวโรยนามักาสันนัอิตดวะปะลิงเสนลาหุปัสสะมุปปาผัมุงสัมาโยธานิปัสทันเตภิกุลังสรมิติมะนัง

ตะโกบาคาวนทตสเตกายาทัเนันตะวันีน่อิิมันจะืมัโดวนมันโสจนมัมานาภิกษุมุงินสมิงวันังาาโาบุเวาชาลามาคีสีาลีวะขกาจโลาจัุมาปุภาสีโนสีพาสีโนอรุณาสหธรมะจักอจุตาจักเนชกาสุเลยาลุจิตาโกอาโกวาสวาเนสีโนสเเตกายาทัเนั้นตะวันโนอิทธิมันจะชมันโดวนมันโสนมัมานาภิกุมุงินสมิเิงวันังสมานามาสมาา สิกาคูอาคมโนปทิกาอาคูหาละโยเทวายจาโลหิตวะติโนปล h มะปล k าคูเทวายสติโนทัศเสตถะสากายาสเวนัตวันีนอิทิมัต่มนโตวันมันโตยนโมทมาิกามุงพินังสมตินังกกายรา้มาะุณาอาคูเวกานาสัสหาาตะกายะบุโมคาคูเทวามิจักนาสะทามตากจามสักาาจสติโนสัญญาาปชนโยติสาอภิวัสติทัเสตะสากายาสเนัตวันนอิทิมนโตมันโตวันนันโตย အဘိဓမ္မကကာလာမေထာရိုတိနာမဇအသဘာနိမာလလာနိမာနာရေနောအကူအာသကိုပါရမီမိတာသဇေတသသကယသပေနနတဝိနောဒီမန္တဆူဒီမန္တဝနမန္တောရေနောမောတမနာဘိကံဘုံသည်လမ်းလာမဒီင္းမနံသဒေတေသေဝနိခယသပေနနတမနိနောနာမန္နောရေနအကံဂျွန်ဂျေတံဂျေသတိသာသဟအဝုသ္ဌာခြားတိမခိလံဩဖာတိနာမနာသဝံသကေမောခာတလနာဇံ นาคังจันทังวะอาศิตาติตังอุปัมาปรมัโตจาปุตตาอิทิมาโตสหัสังกุมาโลติโสโสภ卡尔ตเมลิงวะนังสาคาภะมาโลกนังมหาปามาบิติตติอุปปัณโนชิมันโตวิตมากายโยสตัสโสโสเทถัยสละอากูปัจเจกวาโสวติโนเตสันจะมัจจโตอาคาหะลิโตปาลิวาลิโตเตยัสเถเพยพิกันเตนิเตเรเวปามะเกมาลาเสนาบิกามิอาศักขนะสามัญที่ยังเอธา

เดจ้าะ่านบามกุลุงสุตะวาพุทธัสสะสัจธรรวีตาลาเทหิบาการมุเนทั้งโลมาบิอินเชยุงสัพเทวิชิตจากังเขาทังขามาพะยาติตาเยชนจีโนมาวันติสหาภูเตหิสัพวกาเตชะเนสุตาติเปิดสวดสุลัชยะปกรณะโมเมพุทธะเตชะสาลัสนะตสยะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสิเทวานารายะปะละเนสุลาสิ์สิพมมาจะอินทาจะตุโลกาภิรักกาตามุตตาผู้ตุงทังขาจะทำธรรมะ ยัยยะบาสิทธิ์พระวันตุตยยะชัยะตนรนีตนนีอุรนที่อลรทีนาทีนาทีชยยะยะคนละตนะนิสัยนีรายสสยเสนะเมรุราชบอนนนนลจีทยะชยะอปีละสองปีนาเกนพระอากีพิสาจะุตตะกาลีชยยะยะุนนิมิตาโลกีทยยะยะสิงคีสุตาทานามุขขชยาะยะวารุนามุขขาตตายยะจัมปาทินาคะภุละกันตกทยยะยคัดชะคนนะตุลงสุกะละผู้ชงสีหะปยะคยา ยีป่าชยะยะวโรณนะมุขะยะตาชิตสิตะเตนะลีปูนะสุตินรลีชยยะยะสุขาสุขาจีวีชยยะชัตวรรณะเลสตาาสุยายาชยยะยยะตรรณสานตินสาชยยะยะมังคลาลัญญาภวะเกยยะยยะวโรนะยะเกชยยะยยะละกาเสสุละภูชาเตชาญาทยยะพมเมนท้าขานาชยยะชยยาลาชาธิราชชาชยยะยยะปัตตาวิงะปังชยยะชยยะอรหันตาปเจกาพุทธะสาวังชยยะชยยะ มาเหตุโลหะโลหะเลียนเทวาเสยะเสยะพุมมาสุลาโกเสยยะเสยะนาโกวิรุณาโกวิรุปโกจันทิมาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจะปุเวโลวะลุนะวะลุโนปิจะอคีวายโยจะปัจจุโนขุมาโลทัตตาลัทธโกอัตถะละสะมหาเทวาสิทธิฐาปะสะอาธายโยอิสีโนสาวกกาสภาชัยะโลมลาโมนวันตุเตชัยะธรโมจะสังโฆจะทัสสะปาโสปาโลจะชัยะชัยะกัง เอเตนะชายะเตเนะชยะสติวันตุเตเอเตนะเอเตนะพุทธเตเนะหรุตเจายะมังลังชายโยเปพุทธสติมโตยัมรสสัยาปมตโตปราญโยโกลยมิมันเตมิตาายะตาามณามินโโยเปพุทธสติมัโตยัมรสสับาเปมัตโตปราญโยโกยังโิมันเตมวิตาชยะตาอทณามิโยโยเปพุทธสติมโตยังมรสสัาเปมัตโตปราญโยโกยังโมิมันเตมิตาชยะตาเทวะณามิโโยเปพุทธสติมตโตยังมรสสัาเปม โกสยามโพธิมันเทมมุทิจารายยตถาปันนะขนาเมหิติโนะใายโยปิพุทธสกรสิมาโตยังมรสสการปารีมาโตปราชาโยโกสยามโพธิมันเทมมุทิจารายยตถาปันละขณาเมหิติโนะใายโยปิพุทธสการิมาโตยังมรสสการปารีมาโตปราชาโยโกสยามโพธิมันเทมมุทิจารายยตถาสัพพามขณาเมหิตินะถ้ายันโตโพธิยามูเรสัพยานังนานทิวัฒโนเอวังตะวังวิชาโยหิชยยะทุ ะยะมังคะเลปายลาชิตะปะลังเกสิเสปะเทวิโกคะเลอปิเสเกสัพพะปุตตังครับกับโตอักับโตปโมทะเลรุสุนะสัตตังถูมังคะลังสุกะอุกปะพาตังถูติตังถูกะโนสุกมุนถโตจะถูยิปตังมัมมะจาริสุปะทากินังการจะกังบังปะทากินังมะลากินังมะโนกัมบังปะริณีเตปะทากินาปะทากินานี้กัตตวาละครับกัตตวานะละอันตัตเถรปะทากินเณเอเต อลัตธาสุตาวิรุณหะพุทธะกาตะเนหะโลกาสุยตาโมลธะชาหะสเพหิยาติพิสุนันตุคนโตเยเทวาสมิงตาเนอธิขตาธิกายุกาสตาหุโตสุยตาหุโตสัพพทาลักขันโตสัพพสตาดังลักขันโตชินะสาธนางยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพยุเรนตุมโนรัตถานุตตาคาเลบาวัสันตุวัสังวัสาวะลาหะกาโลกาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพตากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาอรหังบทสวดธรรมะนิยามัสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยมกบวาสาวะวัติยังวิหารติเฉตรวันเนอนากาคตินทิกัตตะอรเมตัตตะคโขพระกวาพิขุูมันเตสีพิขูโวติพระพันเตจจสีเตพิขูพระวาโตปจโตสุสงพะกวาเอตัสโวจะอุปตาวาพิเกวเว ตถาคตานังอนุปัาวาตถาคตานังทิฏฐาวสาทารุธรรมทิฏฐาธรรมนิยามะธรรมนิยามัตตาสัพเพสังขารานิจาติตาสัาคตวาภิสัมพุชติอภิสัมเมติภิสัมพุชิตวาภิสัมเมตวาจิคเตเสจิคเตอติคาติเตเสตติปัญญเปตติปัญธาเปติวิวัติตภิภิภะชติอุตติกาโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปัาวาภิเวตถาคตาสัทธาตถาคตานังทิฏฐาวสาทารุธรรมทิฏฐาธรรมนิยามตะ อัพเพสังฆราตุกขะติทางกะตากตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอยภิสังพุทธสิทวะภิสัมเมตวะจิตเรเตยเตเตติปัญญาปิฏิปัญธาเปติวิวาลติวิปัสสติอุตตณีก็เหลติสัพเพสังฆราทุกขะติอุปทาวาอภิกเวตตาคตานังอนุปทาวาตตาคตานังพิทาวะสาอตุธรรมะสิตตาธรรมะนิยามะธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมานตาติ ตามตาตาคตโตอภิธรรมุปชติอภิบิสมิติอาบิสมุปจิตวาอาบิสมเมตวาจิตเตเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวะรัตเตวิภัชติอุเนกโรติสัมเพธามานตาเตอิิฆามะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตวิกุปภะวะโตวาติตังอภินันทุนติ ปศุวิทย์พระเตกัลตตะอาถาอธิกานานวาขโมยะน้ำปฏิคังเกยอนาคตังบุคคลไม่ควรตามขึถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรงงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะทีตาบไปอินตังตังอปันตัดอปันอัปปัดตันจะอนาคตังสิเบรดีก็รับไปแล้วสิเบรนาคอก็ยังไม่มาปัจจุบันนั่นจะโยธรรมตถาตถาวิปปสติอาสังขีแรงอาสังคุปปังตาวิตามะนุวะาดวงหายไปเพื่อะเห็นรรมอันเกิดขึ้นตอนหน้าในที่มันน้ำยังแจ่มแจ่มไม่งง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 างงงงงนั้นไว้ อาเจวังทีจำมาตัดฟางโกจัญญามาละนาสุเวความเปลี่ยนในเขตที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้วางตายไหมพรุ่งนี้นะอินโหรั่งคารันเตนะมหาเทนะนะมันจุมามันจุนาเพราะการพเพียนต่อมันจุลาที่มีเทนายเยอะมากยังไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเบงอะโหระตะมนตังสิตังอาเวบัณเทกัละตุตติสันโตกัจจิคเตมุนีมุนีผู้ต้องบองบย,งย่อยมก่าวเรียกผู้มีวความเป็นอยู่ยเช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เป็นราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคะปัจเจเวกน่ะตะเปย์ทางการนิจจาสังขารพลังกายใตใจและรูปธรรมนำตามทั้งหมดทั้งเพี้ยนไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปตะเปย์ทางการละตเปสังขาราทุกขางทางการพลังกายใตใจและรูปธรรมนำตามทั้งหมดทั้งเพี้ยนมาเป็นทุกข์เป็นยากหมดเกิดเกล้ยแอยากจะตายไปตะเปธรรมานัตตาทิ้งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งเพี้ยนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราทุกว่าชีวิตตายชีวิตเป็นนความยยังื อาวัตส <toys> ังนายามาเลัต่างๆอันเราจะเบึงตายเป็นแระั้นมาลานะปะปะลิโยสานางเมชีวิตการชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดยอดชีวิต่างเมอันนี้ยะต่างชีวิตของเราเป็นความไม่เที่ยงมาลานางเมนิี้ยะต่างความตายของเราเป็นความเที่ยงวัตตะปริจทีจังเวชอายังกะโยจิลังร่างกายนี้มีได้ตั้งนานอภัยตาวิญญาณอภันปัสจาวิญญาณจุดทอนก่อนถึงจะแล้วอาทิตเตะสติจากกองทัพปะทกงิงขึ่งมันดิน ตลิงคัดลังอีวะประดุษดังว่าต้านไม้และต้นเฟินมีัทธิาหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตตาสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปา,ท,าท้าวยะทำมินโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเลือมเลื่อมไปเป็นธรรมดาอูปัติชิดวานิุตันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมับไปเป,ปมม็นทางวัวปัสมอขู่ความก็เอาไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งแต่เพศตามาลังติจะัาทั้งหลายทั้งปวงของดงตายอยู่มาร็งสุจะมาเก่นะเลที่ตายแล้แล้วก็ลังจะตายตะเภวาห อาลิสามีเราก็ first, จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเมตาสังสโยความลงใจในความตายนี้ย่อมไม่มีแ่เราเลยบทสวดเมตายังกิจิยังกิจิกุตลังกันมังสัพเทหิอตเทหิกตตาบุญยังบุญยังโนอนโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาธิกายุกากาตาหนโตุกิานุข่าวมุนจันตุมาาปิตาิตาหนโุข่าวมุนจันตุัยยาิกาิตาหนุข่าวมุนจันตุอาตา ทุกขาวมุญจนโตัสเปริตาสเปยาสเปเบตาสุาหันตุทุกข่าวมัญจนโตัสเปอาจารยุปัญชัยสุาหันตุทุกขาวมัญจนโตัสเปนักัตาสุตาหันตุทุกขาวมัญจนโตัสเปเทวาสุาหันตุทุกขาวมัญจนโตัสเปสมาดินางามิจันตัโอหุัตุปิจาลงมุตุวันนะโมพุทธัตตรคันติมัยติววานะโมพุิธัตตรคันติมัยติววานะโมพุิัตตรคันติมัยติตวา ประสริปฏิทานคตถายาเทวตาสันติวีอาราวติณีทูเปกะเลปุที่กาเลต่ยิ่งยิงตาทำมาทานในน้ำพระวันตุกูชิตาสกิดิงกัลลนเตชะเวรามันทะเลเทราจะมัจจาณวกาจะพีขโวษาลามิกาทานะปติอุปัสกาสมาจะเทสานิ้กมาจะอิสราสปานาภูตาคืนตาพระวันตุเตชลาพุชชาเยปิจันทะสัมปวาสัมเสธะชาตาอัตโวปปาติกานิยานิการธรรมวะลังปฏิจเตสัตเบบิทุขัสากัลลนตุสังกยัง อา ute, ตุจ you. so ีรังสตังทมโมธรรมัตถาราจุปภะลาสังโฆหันตุสมะโวะอัฏฐายะจะริฏายะจะทำเหตุแล้วก็โนฏทมโมสัพเพติธรรมะจาริโนวุติงสมปาบุญเอยามะสัพทำเมียอริยะบริเตปัสสนนาหัตุสัพเพปิปาริโนพุทธะตัชเนสัมมาบาลังปเวชนโตกาเลเทโวปัสสนตุปทิภาวายะสัทหลังสัมมิทัง เมตุเมตานิงมาตาบิดาจาตาจังนิจังลาคันติพุทธกังเอวังธรรมเมนาราชาโนปรังลาคันโตสัมภธาบุตรสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันิทุกขาพยายปัตตาจันิพยาสองขปัตตาจันิโสตาทันตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตาจามเฮียรับสัมภตังสัมภตังบุญยะสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปฏิสิทธิยาทานังลัทันตุสัตสายะ มีลังละกันตสัพพตาภาวนาพิรตตาหนตุัจันตุเทวตาคตาบสวดสุมาลกะบทสวดสุมาลกะคตาหอตสัพพาสุมาลังละกันตุสัพพาเทวตาสัพพาทุพธานุนุภาเวนะโสดีหอนตนี้นั้นตลังหอตุสัพพาสุมาลังละกันตสัพพาเทวตาสัพพาธรรมานุภาเวนะสดีหนตนี้นั้นตะลังบทสวด สัพเพพุทธาภะรัพตาปเจจะนันจะยังพลังอันตนันจะเจนารัมนามีสมโสสัพเพพุทธาภะรัพตาปิจจะนันจะยังพลังอันตนันจะเจนรักมนามสุโสสัพเพพุทธาภะรัพตาปจจะนันจะยังพลังอันตนันจะเจนารัมนามสมปสสัพเพพุทธาภะัพตาปิจจะนันจะยังพลังอันตนันจะเจนารักมนามสมปสสัพเพพุทธาภะรัพตาปิจจะนันจะยังพลังอันตนันจะเจนรัมนามสมโสสัพเพพุทธาภะรัพตาปิจจนันจะยังพลังอะไร เรพ,พุทธาวรปราปเจกนัจะยังพล oui ังงนนัเจนรกษามีสโสพระพุทธาวรประาปเจกันันจะยังพลังงานจะนัเจริญนัรักษาธรมีสโสพเะพุทธาวรปตาปัเจกนัจะยังพลังนะนั่เจนั่งรันมีสโสโดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยาพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขออนองค้าอ hmm: ุติวถวายเป็นบ้านราชกุศลแด่ดพระนางเจ้ากืจิติพระบรมราชนีนาถ เรดรา่อได้เยในบันปีหลวงผู้ไดเรียนือวันคาได้ขอที่ทรงมุนุส่วนนี้จงเป็นธริมมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แถวข้าพบภไฟจากทุกโลกโลกไปอัะารทางดวงให้มีแรงหลายได้คือเด็มั่นคงมันเป็นธรรมะที่มันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอใหข้าพเจ้ามีธรรมะที่สทั้งมั่นในพระธรรมคำสอนทา่งองค์สมเด็จพระธรรมมาธรรเจ้าดำรงอยู่ได้ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทางขอทีเเบลดาทั้งหลายผู้ได้โฆษนาสาธารในมุนุนี้บปรดปฏิปัาส หอมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลเป,ป็ตวัตุมงคลพระจัจาสทั้งบยบายและายลาวรวถึงวัตุมงคลทั้งวงที่นา,ามงมเรลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิขานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนนยคให้เป็นเจริงผลแกอลอ่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเติน